ครับท่านผู้ชมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงเที่ยงๆครับของวันศุกร์ที่ 26 ครับเดือนธันวาคมครับท่านผู้ชมครับเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับได้ผ่านพ้นไปแล้วทุกคนวันนี้แอดมินก็จะมารับลูกค้าที่สนามบินสุวรรณภูมิครับเพื่อเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปครับก่อนจะเดินทางเรามาดูบรรยากาศการท่องเที่ยวแล้วก็อาคารผู้โดยสารขาเข้าวันนี้ทุกคนว่าบรรยากาศของช่วงเที่ยงวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ โอ้ว้าวท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเที่ยงๆครับของวันที่ 26 ครับเดือนธันวาคมท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศของวันนี้บ้างนะครับนี่ฮะ กลุ่มนักท่องเที่ยวในช่วงเที่ยงๆตอนนี้ก็นี่ครับส่วนมากก็จะเป็นไฟทางยุโรปครับยุโรปบางส่วนก็หลังจากที่เสร็จสิ้นการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสครับก็เดินทางมาที่ ประเทศไทยบ้านเราแล้วครับมาเที่ยวเพื่อมาเฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ท่านผู้ชมครับดูกะด้วยสายตาในช่วงเที่ยงวันนี้ก็คึกคักไม่ต่างจากเมื่อวานครับแต่พิเศษวันนี้ก็คือนี่ครับเราเห็นยุโรปเพิ่มมากขึ้นครับหลังจากที่งาน เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสผ่านพ้นไปครับ ได้ดูประตูทางออกหมายเลข 3 ตรงนี้นะฮะ ญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อนคนไทยแล้วก็บริษัทนำเที่ยวตรงนี้ก็มายืนรอโชว์ป้ายกันคึกคักมากสำหรับช่วงเที่ยงวันนี้ครับ โอ้ท่านผู้ชมวันนี้ครับไปดูบรรยากาศนะฮะอันนี้ไฟวันนี้เป็นไฟจากในส่วนของทางโซนยุโรปเดี๋ยวไปดูตารางในเครื่องบินวันนี้ครับว่าส่วนมากบินมาจากตรงไหนบ้างฮะ ครับในส่วนของไฟทางยุโรปที่เห็นวันนี้ก็จะเป็นทางมอสโกนะครับเป็นทางประเทศรัสเซียครับนอกจากนั้นก็จะเป็นไฟทางเอเชียเพื่อนบ้านเราครับอย่างสิงคโปร์ฮ่องกงไทเปฮะนี่ครับแล้วก็มีในส่วนของทางเวียดนามด้วยครับแล้วก็ทางเกาหลีนี่ครับ เมื่อวานนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับมีการแจกของขวัญครับวันคริสต์มาสครับเป็นน้องกวางตุ๊กตากวางเรนเดียร์ฮะแต่วันนี้ก็ไม่ได้แจกทุกคนครับปีละครั้งครับใครเดินทางมาที่สุวรรณภูมิเมื่อวานนี้ก็อาจจะโชคดีครับได้รับของรางวัลครับเป็นของที่ระลึกจากสุวรรณภูมิบ้านเราครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้คือทางออกประตู B นะครับกรุ๊ปที่เห็นที่ถือธงอันนี้ก็เป็นกรุ๊ปนักเที่ยวชาวเวียดนามครับนี่ฮะออกมาแล้วฮะ วันนี้แอดมินก็จะรับลูกค้าจากที่นี่ครับไป ขึ้นเหนือครับนี่ครับไป เที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับลพบุรีสุโขทัยเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพครับในช่วงวันที่31วันที่1ครับ ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีเวลาแอดมินก็จะเก็บภาพบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของทางภาคเหนือให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดเชียงรายฮะแล้วก็ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ ท่านผู้ชมครับยอดของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในแต่ละวันในช่วง ปลายเดือนนี้ครับช่วงเป็นปลายสุดท้ายแล้วก็เป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวนี้ฮะตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณวันละแสนกว่าเกือบ200,000 กว่าคนต่อวันนะครับก็วันนี้วันที่26ครับก็เหลืออีก5วันครับก็จะสิ้นปีนี้ฮะ ก็ถ้าเกิดเฉลี่ยวันละแสนกว่าครับภายในสัปดาห์สุดท้ายนี้ก็เราน่าจะได้ลูกค้านักท่องเที่ยวครับเกือบล้านคนนะฮะ แล้วก็สะสมจากยอดเก่า32ล้านคนแล้วตอนนี้คิดว่านะครับ ก็ใกล้เคียงตรงเคียงถ้าทุกคนตัวเลขใกล้เคียงน่าจะอยู่ที่ประมาณ32กว่าๆหรือ33ล้านคนฮะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่านักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ละวันเยอะขนาดนี้ครับกรุงเทพเขาจะรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะมากน้อยขนาดนี้ได้ยังไงเอาจริงท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่สุวรรณภูมิเขาไม่ได้มาอยู่กรุงเทพ ทั้งหมดนะฮะส่วนหนึ่งก็อาจจะครับทุกคนอาจจะเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆอย่างเช่นวันนี้ครับแอดมินก็มาที่สนามบินสุวรรณภูมิครับเพื่อมารับนักท่องเที่ยวจากสุวรรณภูมิครับโดยตรงแล้วครับทุกคนไปนอนพักค้างคืนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสำหรับช่วงเที่ยงวันนี้ครับ
ก็คือจะเป็น อีก
ช่วงวันนี้เราเจอเพื่อนๆร่วมงานกันเยอะมากมายฮะนี่ครับส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มที่มารับนักท่องเที่ยวที่เป็นทางโซนยุโรปครับนี่ฮะ เราเห็นกลุ่มชาวเอเชียกลุ่มหนึ่งแล้วทุกคนในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับถือธงมาอีกแล้วนี่ฮะ โอ้โหทุกคนวันนี้เยอะมากอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มจีนนะทุกคนครับเป็นคนหนุ่มๆฮะสาวๆ จริงๆท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวระยะใกล้ระยะไกลจริงๆก็ มาเที่ยวบ้านเราทุกคนเราก็รู้สึกว่า welcome แล้วก็ต้อนรับทุกคนจริงๆนะฮะเพียงแต่ว่าในสิ่งที่แอดมินเคยนำเสนอไปคือเรามีกลุ่มท่องเที่ยวที่เป็นระยะไกลครับเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็เท่าที่เห็นด้วยสายตาในช่วงนี้ครับกลุ่มท่องเที่ยวชาวจีนครับก็เริ่มกลับมาแล้วครับทุกคนกลับมาเพิ่มมากขึ้นแล้วครับจากเมื่อก่อนที่เงียบเหงาเงียบไประยะหนึ่งครับ โอเคท่านผู้ชมมาอีกแล้วกลุ่มหนึ่งจะให้ดูบรรยากาศนะครับถือธงมาแล้วนี่ฮะในช่วงเที่ยงวันนี้ลงมาพร้อมกันเยอะมากครับท่านผู้ชมดูครับ อย่าเพิ่งเบื่อคลิปสนามบินนะครับก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่แอดมินอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับจะกลับมาอีกทีก็นะครับหลังจากปีใหม่เสร็จสิ้นไปน้องจุ๋มกรุ๊ปประเทศอะไรครับน้องจุ๋มนี่ครับ
เวียดนาม
อ๋อเวียดนามเวียดนามภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรต้อนรับ welcome สวัสดีอะ
Welcome Xin chào
Xin chào anh <laughs> นี่ทุกคนอันนี้เป็นกรุ๊ปเวียดนามทุกคนเวียดซันนี่ฮะ โอ้โหวันนี้คึกคักมากๆนี่ฮะ อันนี้มารับนักเที่ยวชาวยุโรปใช่ไหมครับพี่ไกด์
ใช่แล้ว
USA นี่ครับทุกคนนี่ครับ โอ้ 你好 China โอ้ทุกคนนี่ครับกรุ๊ปจีนมาแล้วครับ
อ่า 我大哥，你把这进应该装备。
วันนี้คือทางออกประตู B นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูทางออกประตู C ครับ ซึ่งประตู C ก็วันนี้ก็คึกคักไม่ต่างจากประตู Exit หมายเลขB เช่นกันนะฮะ ท่านผู้ชมครับแอดมินมาสนามบินตอนไหนเวลาไหนก็จะคึกคักแบบนี้ครับ แล้วก็แอดมินก็รู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาเช่นกันครับที่เวลาที่เรามาเจอนักท่องเที่ยวเยอะๆแบบนี้ฮะ อย่างวันนี้ก็เป็นวันที่ 26 ครับ เราเจอนักท่องเที่ยวเยอะมาก ช่วงนี้ทุกคน flight แล้วก็ที่พักโรงแรมครับทางภาคเหนือ ภาคใต้ภูเก็ตเชียงใหม่ตอนนี้เต็มหมดแล้วทุกคนนี่ฮะ ใครจะตัดสินใจเดินทางมาวันนี้พรุ่งนี้นี่คือ ต้องทำใจทุกคนไม่มี flight ไม่มีที่พักแล้วฮะ อาจจะต้องยากลำบากในการหา flight หาเครื่องบินครับ นอกจากว่า plan ยาวๆครับตั้งแต่ช่วงปลายๆฤดูฝนครับถึงจะมีเครื่องบินแล้วก็มีที่พักให้นะฮะถ้าเกิดจะมาวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นี่คือเป็นเรื่องยากมากๆ อันนี้คือทางออกประตู B ประตู C นะท่านผู้ชมนี่ครับมาดูบรรยากาศของประตู C บ้างครับสำหรับวันนี้ว่าจะคึกคักแค่ไหน ผู้ชมครับ เท่าที่เห็นวันนี้ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นผิวขาวเป็นทางฝรั่งยุโรปนี่คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชม เพราะว่า สายการบิน United Airlines ท่านผู้ชมได้บินนะครับจากสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็แวะพักเครื่องที่ฮ่องกงแล้วก็เดินทางมาที่สุวรรณภูมิบ้านเราครับ เพิ่งเปิดเส้นทางบินนี้ใหม่นะทุกคนนี่ครับก็เลยทำให้ตลาดทางสหรัฐอเมริกานะครับในปีนี้ปลายปีนี้ครับเพิ่มมากขึ้นฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่เรามีสายการบินครับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็บินเข้าไทย หลายเที่ยวบินหลาย flight บินเพิ่มมากขึ้นครับสำหรับปลายปีนี้ฮะ ท่านผู้ชมสายการบินของ United Airlines ครับจากสหรัฐอเมริกาครับเคยบินมาที่บ้านเราครับเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาครับเขาเพิ่งเปิดเส้นทางบินนี้ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับจากลอสแองเจลิสนะฮะนี่ฮะก็จะแวะพักเครื่องที่ฮ่องกงแล้วก็บินมาที่สุวรรณภูมิบ้านเราครับก็นี่ครับถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่เขา กลับมาบินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นักท่องเที่ยวสหรัฐอเมริกาก็ไม่ต้องไป transit หรือว่าเปลี่ยนเครื่องไกลๆแล้วครับทุกคนนี่ฮะ แล้วก็ที่เห็นวันนี้คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีครับนี่ครับจากกรุงโซลครับมาที่นี่ครับด้วยถุงกอล์ฟนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีส่วนหนึ่งก็จะบินมา flight ในช่วงเวลาเย็นๆค่ำๆครับแต่ในช่วงบ่ายวันนี้นี่ครับก็จะมีเกาหลีด้วยเช่นกันนี่ฮะ ชมที่เห็นกรุ๊ปใหญ่ตรงนี้ที่ครับมาเป็นจุด meeting point ตรงนี้ก็เป็นกรุ๊ปชาวอินเดียครับนี่ครับกระเป๋าสัมภาระเยอะมาก น่าจะรอเช็คจำนวนคนให้ครบก่อนครับ ก่อนที่จะลงไปข้างล่างไปยังจุดที่รถบัสจอดรออยู่ครับ แอดมินก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศแต่ละช่วงเวลาครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าบ้างดึกๆบ้างครับเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็ในช่วงเย็นๆครับ 18 นาฬิกาแล้วก็วันนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงๆครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณนี้ครับ 12:45 นครับจะบ่ายโมงแล้วฮะ ก็นักท่องเที่ยวก็ยังมาเรื่อยๆครับนี่ฮะทั้งในส่วนของทางออก B แล้วก็ทางออกประตู C ตรงนี้ครับ ซึ่งในช่วงเที่ยงวันนี้ก็จะเป็นทางโซน ตะวันออกกลางทุกคนมีทางบาห์เรนแล้วก็มีเกาหลีใต้แล้วก็มีจากสหรัฐอเมริกาครับเป็น flight บิน UA 820ครับเป็น United Airlines ครับนี่ครับทุกคนแล้วก็จะเป็นทางกรุงมอสโกแล้วก็กรุงเวียนนาครับ นี่ครับทุกคนที่เห็นเป็น แขกๆอันนี้คือเป็นตะวันออกกลางครับมาจากบาห์เรนฮะ ท่านผู้ชมหลายคอมเมนต์บอกว่าเป็นเพราะว่าบ้านเราเปิดนโยบายฟรีวีซ่าครับก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้ครับมาที่บ้านเราเยอะเอาจริงๆก่อนที่เราจะมีนโยบายฟรีวีซ่าครับก่อนโควิดครับเราก็มีนักท่องเที่ยวมากกว่าปีนี้ทุกคนก่อนโควิดเรามีนักท่องเที่ยวประมาณ40ล้านคนได้ครับมันไม่เกี่ยวกับว่ามันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดทุกคนฟรีวีซ่ามันก็แค่บางประเทศฮะที่เรามีนโยบายแบบนั้นครับแต่ก่อนหน้านั้นก่อนโควิดครับเรามียอดนักท่องเที่ยวครับ ถึง40ล้านคนก็เคยมีมาแล้วฮะ แอดมินว่าในส่วนที่สำคัญแล้วก็เป็นเนื้อหาหลักๆที่ทำให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้เลือกประเทศไทยเพราะว่าหนึ่งก็คือนะครับประเทศเรามีความสวยงามไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ที่เที่ยวต่างๆครับแล้วก็อาหารการกินครับแหล่งช้อปปิ้งครับผู้คนเนี่ยมันก็เลยทำให้นะครับนักท่องเที่ยวเหล่านี้ครับมากันตลอดทั้งปีแบบนี้ครับ แล้วปีนี้ก็เป็นปีแรกครับที่เรามีนักท่องเที่ยวจากประเทศอังกฤษครับเดินทางมาเกิน1ล้านคนครับถือว่าเป็น record ใหม่ๆดีๆครับที่เราฟังแล้วรู้สึกดีใจครับที่นักท่องเที่ยว จากทางโซนระยะไกลจากโซนยุโรปครับเดินทางมาบ้านเราเพิ่มมากขึ้นครับก็นี่ครับทุกคนก็หวังว่าปีหน้าครับทางโซนยุโรปครับโดยเฉพาะประเทศน้องใหม่ที่มาแรงอย่างเช่นโปแลนด์แล้วก็นี่ครับอังกฤษนะครับจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับนี่ครับทุกๆปีครับ ท่านผู้ชมครับที่เห็นลูกเรือพนักงานต้อนรับสายการบินเหล่านี้ก็คือเขาจะต้องมาค้างคืนครับนี่ครับที่กรุงเทพก่อนจะเดินทางเที่ยวบินวันพรุ่งนี้นะครับก็จะ stay overnight ที่นี่ครับก็จะมีสายการบินหลายสายการบินมากที่ออกมาในช่วงเวลาเดียวกันนี้ครับอันนี้ก็อีกสายการบินหนึ่งครับยูนิฟอร์มก็จะแตกต่างกันครับ โอ้ท่านผู้ชมยิ่ง หลังจาก ผ่านเวลาประมาณช่วงเที่ยงไปนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับนักท่องเที่ยวเริ่มหนาแน่นลงเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้วครับดูครับ ทุกคนเป็นบรรยากาศที่แบบ น่ารักแล้วประทับใจนะครับอันนี้น่าจะเป็นครอบครัวครับที่อาศัยอยู่เมืองไทยแล้วก็นี่ครับ ครอบครัวญาติๆครับก็จะเดินทางมาเยี่ยมครับหลังจากที่เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสเสร็จครับก็จะมาเที่ยวเคานต์ดาวน์ปีใหม่ที่บ้านเราแบบนี้ครับ ถ้าเด็กๆเหล่านี้มาเมื่อวานช่วงเย็นครับก็จะได้รับของขวัญครับวันคริสต์มาสครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและก็สนามบินสุวรรณภูมิครับแอดมินเห็นเด็กๆเมื่อวานนี้หลายคนยิ้ม แก้มแบบแทบปริทุกคนเพราะว่าเขาได้รับรางวัลของขวัญนะครับจากสนามบินครับเป็นตุ๊กตากวางเรนเดียร์ครับเป็นของขวัญวันคริสต์มาสครับที่นี่ครับน่าจะมีปีละครั้งทุกคนปีหน้าก็อาจจะมีอีกแบบนี้ครับทุกๆวันที่25เดือนธันวาครับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับในช่วง flight เย็นๆครับจะมีการแจกของขวัญให้กับนักท่องเที่ยวแบบนี้ครับ โอ้โฮท่านผู้ชมดูดิครับเด็กๆมากันเยอะมาก วันนี้ดูครับ แสดงว่าประเทศไทยบ้านเรานี้ครับทุกคนเป็นแหล่งจุดหมายปลายทางที่ดีมากๆสำหรับทางยุโรปนะครับพาครอบครัวเด็กๆมาเที่ยวที่นี่กัน ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศอบอุ่นแบบนี้รู้สึกดีจังเลยครับเนี่ย น่าจะเป็นการเจอกันปีละครั้งครับทำให้แบบเด็กๆเหล่านี้ครับครอบครัวเหล่านี้มาเจอกันครับทุกคนดูตื่นเต้นกันมากที่ได้มาเจอกัน ท่านผู้ชมแอดมินได้สอบถามนักท่องเที่ยวครับที่เป็นทางโซนยุโรปครับเขาบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมสำหรับเด็กๆครับอาจจะไม่ใช่แบบ Summer Holiday ครับเป็นปิดเทอมช่วงวันคริสต์มาสวันปีใหม่ครับประมาณ 4-3 สัปดาห์ฮะ ก็เลยทำให้นี่ครับครอบครัวก็จะมากับเด็กๆมากับนี่ครับลูกๆเหล่านี้ครับเยอะมากๆ นักท่องเที่ยวโซนยุโรปวันนี้ที่เห็นนะครับที่ออกมาตรงนี้ครับส่วนหนึ่งก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียส่วนหนึ่งก็เป็นนักท่องเที่ยวจากสหรัฐอเมริกาครับเพราะว่าเครื่องวันนี้ครับลงพร้อมกันฮะ นี่ทุกคนนี่ครับเด็กๆเหล่านี้เป็นครอบครัวชาวรัสเซียนะครับนี่ฮะ
ประตู7นะคะประตู7ตอนนี้อยู่ข้างบนทำงานอยู่นะคะกำลัง
อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับยูนิฟอร์มของลูกเรือครับนี่ครับจากประเทศรัสเซียครับนี่ครับ
แขกออกมาแล้ว
ลักษณะของคนรัสเซียครับจะเป็นคนตัวสูงใหญ่แล้วก็หน้าตาอาจจะบึ้งๆนะทุกคนอาจจะบึ้งตึงครับแต่โดยภาพรวมทุกคนเขาไม่ได้แบบโกรธนะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นบุคลิกของคนประเทศเขาครับเนี่ย อาจจะดูไม่ค่อยยิ้มแย้มครับหมายถึงว่าใบหน้าครับหน้าตาครับแต่โดยภาพรวมนิสัยเขาก็น่ารักกันนะครับ ผู้ชมยิ่งหลังจากเที่ยงมานี่คือยุโรปนี่ครับแน่นๆจุกๆแล้วครับเนี่ยโอ้โฮ ดูครับดู ไม่ต้องกลัวทุกคนว่าเขาจะกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานครที่เดียวครับนักท่องเที่ยวเหล่านี้ทุกคนเขาก็จะเดินทางไป นี่ครับส่วนมากถ้าเป็นทางรัสเซียครับก็จะลงทะเลครับถ้าเป็นทางโซนยุโรปอย่างอังกฤษหรือว่า โปแลนด์ครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ครับนี่ครับก็จะขึ้นเหนือครับไปนู่นครับ ขึ้นจนถึงจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ครับแล้วก็อาจจะนั่งเครื่องครับไปทะเลต่อนะครับ อย่างวันนี้แอดมินก็รับนักท่องเที่ยวเป็นชาวฝรั่งเศสครับครอบครัวครับนี่ครับ ก็จากสนามบินที่นี่ครับไปยัง จังหวัดอยุธยาครับสุโขทัยเชียงรายเชียงใหม่ครับแล้วก็จะบินต่อลงไปที่สมุยครับนี่ฮะ วันนี้ยุโรปเยอะจริงๆครับทุกคนในช่วงเวลาประมาณตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 13 นาฬิกาครับ โอ้โฮท่านผู้ชมวันนี้ยุโรปโดยเฉพาะชาวรัสเซียนี้มากันแน่นๆจริงๆวันนี้ครับดูครับ อันนี้คือนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวรัสเซียนะครับ ผู้ชมกรุ๊ปที่เป็นชาวรัสเซียครับที่มาอันนี้จะเป็น flight ของ SU โค้ดนะครับของ flight SU คือ272เป็น Aeroflot นะฮะ นี่ครับเป็น flight บินของสัญชาติรัสเซียครับนี่ฮะมาที่นี่นี่ฮะ กะโดยสายตาวันนี้นี่ครับเกือบๆจะครึ่งพันทุกคนเป็นชาวรัสเซียครับเดินทางมาที่สุวรรณภูมิในช่วงบ่ายวันนี้ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของทางเวียนนาทุกคนครับประเทศเวียนนาออสเตรียครับแล้วก็จะเป็นเครื่องจากตะวันออกกลางครับเป็นทางโซนยุโรปครับที่มา transit เครื่องครับที่ตะวันออกกลางแล้วก็ บินมาอีกทอดหนึ่งครับมาที่บ้านเราครับเนี่ย แล้วก็จะมีของสายการบิน United Airlines ครับซึ่งจะไปแวะพักเครื่องที่ฮ่องกงแล้วก็มาที่สุวรรณภูมิบ้านเราอีกครั้งหนึ่งฮะ ท่านผู้ชมแอดมินได้สอบถามพี่ไกด์ที่เป็นไกด์ชาวรัสเซียนะครับแอดมินถามว่าเราสังเกตยังไงว่าคนไหนเป็นนักท่องเที่ยวเป็นทางประเทศอังกฤษแล้วก็ชาวรัสเซีย เขาบอกว่ารัสเซียจะมีสไตล์การแต่งตัวที่แตกต่างจากในโซนยุโรปประเทศอื่นครับนี่ฮะก็แอดมินก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างไงแต่เขาบอกว่าความเป็น fashionista หรือว่าสไตล์การแต่งตัวครับมันจะมีเอกลักษณ์ซึ่งแตกต่างจากในส่วนของทางโซนประเทศทางโปแลนด์หรือว่าทางในส่วนของอังกฤษนะฮะอันนี้คือ แอดมินได้สอบถามมาก็ใครมีข้อมูลเรื่อง ความแตกต่างระหว่างยุโรปหลายประเทศแต่ละประเทศครับมีอะไรที่น่าสนใจก็สามารถบอกได้ครับแต่โดยส่วนตัวแอดมินว่านักท่องเที่ยวโซนยุโรปโดยเฉพาะชาวรัสเซียครับจะมีใบหน้าที่ค่อนข้างที่จะดูแบบ ดูนิ่งครับดูไม่ค่อยจะแบบยิ้มแย้มแจ่มใสครับแล้วก็จะเป็นในแบบนี้ทุกคนนี่ครับเนี่ยตาสีฟ้านี่ฮะ แล้วก็จะเป็นคนตัวสูงใหญ่ครับนี่ครับ ท่านผู้ชมให้ดูวันนี้ครับดูกันจุกๆยาวๆนะฮะในส่วนของบรรยากาศสดๆครับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ หลังจากเที่ยงมานี้ทุกคนเราเห็นยุโรปเยอะขึ้นเรื่อยๆนี่ฮะ Aeroflot เป็นสายการบินนำนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียมาที่นี่ฮะแล้วก็ยุโรปส่วนหนึ่งจะเป็นชาวเวียนนาครับนี่ฮะเวียนนานะแล้วก็ ยุโรปบางส่วนก็จะเดินทางมาโดย flight ของ ตะวันออกกลางครับอย่าง กาตาร์แอร์เวย์ครับ Emirates Airlines หรือว่า Doha Airways ครับนี่ฮะเป็น flight ที่ transit ครับจากตะวันออกกลางมาที่บ้านเราครับในช่วงเที่ยงวันนี้ฮะ ทุกคนนี้ครับเป็น ยูนิฟอร์มของพนักงานต้อนรับของตะวันออกกลางครับนี่ครับ โอ้ทุกคนกรุ๊ปที่เนี่ยเห็นเลยไหมเป็นกรุ๊ปนักเที่ยวชาวอินเดียครับ หลังจากยุโรปผ่านไปครับก็จะมีกรุ๊ปอินเดียเข้ามาตรงนี้นะครับ โอ้ท่านผู้ชมกรุ๊ปนี้เป็นกรุ๊ปอินเดียขนาดเยอะมากเช่นกันนะครับ เราไม่ค่อยเจอกรุ๊ปใหญ่นะครับที่ออกมาประตู C ครับส่วนมากจะออกประตู B ซะมากกว่าครับแต่วันนี้เราเจอเนี่ยครับเป็นกรุ๊ปอินเดียกรุ๊ปแรกที่เห็นวันนี้ครับมาแล้ว ใส่เสื้อสีเดียวกันทุกคนนี่ฮะ เป็นเสื้อเป็นคล้ายๆเป็นเสื้อทีมฮะเห็นไหมครับนี่ อินเดียรัสเซีย นี่ฮะเกาหลีใต้ครับ มาเลเซียแล้วก็จีนครับเป็น top 5ครับที่มาที่บ้านเราเยอะที่สุดครับประจำปีนี้ครับ Habibi โอ้ nice shirt <laughs> Thailand Habibi วันนี้เป็นยูนิฟอร์มของตะวันออกกลางนะฮะเป็น flight transit ครับนำนักท่องเที่ยวยุโรปครับมาที่บ้านเรานี่ครับวันนี้ในช่วงบ่ายครับ โรงแรมสำหรับลูกเรือส่วนมากก็จะเป็นโรงแรมระดับ 4-5 ดาวนะผู้ชมนี่ฮะส่วนมากก็จะเป็นโรงแรมในส่วนของไม่ว่าจะเป็นโรงแรมดุสิตธานีโรงแรมแกรนด์เชอราตันสุขุมวิทแบบนี้ครับที่แอดมินเคยเห็นยูนิฟอร์มเห็นพนักงานของสายการบินนะฮะที่ไปพักครับ โรงแรมอนันตราริเวอร์ไซด์แบบนี้ทุกคนโรงแรมเชงกาลิล่าครับเป็นสายการบินที่ลูกเรือเหล่านี้ไปพักนะเวลาบินไกลๆทุกคน ลูกเรือจะต้อง ค้างคืนที่นี่ก่อนครับก่อนจะเดินทาง บินต่อในวันถัดไปครับ จะไม่เหมือนการบิน ภายในประเทศทุกคนก็คือบินมาสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็บินต่อไปยังอีกที่อื่นครับแต่ถ้าเป็นพวก low cost นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสายการบิน นานาชาติระหว่างประเทศอย่างเงี้ยต้องบินไกลๆครับจะต้องมา พักผ่อนแล้วก็ค้างคืนที่นี่ก่อนครับก่อนจะเดินทาง flight ต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรัสเซียอีกกลุ่มหนึ่งก็ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นรัสเซียอีกกลุ่มหนึ่งทุกคนนี่ครับหน้าตาคล้ายๆคนจีนนะครับน้องคนนี้ครับนี่ครับก็น่าเป็นรัสเซียที่ติดกับชายแดนของจีนครับหน้าตาจะออกเป็นแบบจีนๆไม่หมวยครับแต่ว่าเป็นผิวขาวแล้วก็นี่ครับตัวสูงใหญ่ โอ้โหท่านผู้ชม แอดมินมาอยู่ที่นี่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้ตลอดทุกช่วงเวลาจริงๆนะนี่ฮะ อันนี้ exit ทางออก C นะท่านผู้ชมนะครับ exit B ก็ไม่ต่างกันทุกคนแน่นมากๆ exit C ตรงนี้ส่วนมากจะเป็น flight ทางยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับถ้าจะเป็น exit B จะเป็น flight ระยะใกล้ๆแถวแถบเพื่อนบ้านเราครับ แล้วก็จะเป็นกรุ๊ปขนาดใหญ่อย่างจีน เวียดนามฮ่องกงแบบนี้ครับ แต่ ในส่วนของทางออกประตู C ตรงนี้ครับทางออกสุดท้ายครับสำหรับ flight ระหว่างประเทศจะเป็นทางนักโซนยุโรปรัสเซียเนี่ยครับทุกคน วันนี้รัสเซียกี่พันคนเนี่ยเยอะ <laughs> เยอะมาก อ๋อ มันมี flight delay ครับทุกคนที่ถามทำไมวันนี้รัสเซียมากันแน่นในช่วงเวลาประมาณเที่ยงบ่ายโมง คือมีบาง flight ที่ delay แล้วเครื่องมาลงพร้อมกันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวรัสเซียเหล่านี้ครับกระจุกลงมาพร้อมกันครับ ที่เห็นในช่วงบ่ายวันนี้เป็นนี่ครับกรุ๊ปจีนคันใหญ่ๆอีกกรุ๊ปหนึ่งครับนี่ฮะอันนี้ ออกมาทางออกประตู C ท่านผู้ชมครับอินเดียเสร็จแล้วก็เป็นกรุ๊ปจีนนี่ฮะ ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศการท่องเที่ยวเห็นนักท่องเที่ยวเดิน เข้ามาประเทศไทยในช่วงแบบนี้แต่ละวันแต่ละวันรู้สึกคึกคักจังเลยทุกคนรู้สึกดีมากๆฮะนี่ฮะ เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วก็เป็น 5 วันสุดท้ายครับเราก็จะสิ้นปีนี้ทุกคนเนี่ยฮะ ถ้าบรรยากาศเป็นแบบนี้ทุกวันจริงๆทุกคนนี่ครับเราว่านักท่องเที่ยวน่าจะทะลุนะวันละประมาณเกือบ 200,000 คนได้นะฮะ Hello, welcome to Thailand <laughs> ดูท่านผู้ชมว่าวันนี้คึกคักแค่ไหน อันนี้ก็เป็นกรุ๊ปยุโรปอีกกรุ๊ปหนึ่งเช่นกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศอะไรครับ แต่เยอะมากเช่นกัน แล้วก็ให้ดูในส่วนของโถงพักคอยวันนี้ครับนี่ฮะเป็นจุด meeting point แล้วก็จุดเช็คจำนวนของนักท่องเที่ยวครับ ก่อนจะเดินทางไปยังรถบัสครับที่จอด standby อยู่ข้างนอก แล้วก็ให้ดูอันนี้คือกรุ๊ปนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวอันนี้ครับเป็นจีนครับใส่หมวกแดงๆนี้อีกกรุ๊ปหนึ่งฮะ โอ้วันนี้บรรยากาศสุดคึกคักจริงๆท่านผู้ชมดูครับ นักท่องเที่ยววันนี้ทะลักเข้ากรุงเทพจริงๆทุกคนโดยเฉพาะนี่ครับ สนามบินสุวรรณภูมิของเราวันนี้ครับ นี่ท่านผู้ชมที่เห็นกรุ๊ปนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวรัสเซียเยอะๆนี่ครับก็จะมารอ standby กันตรงนี้ครับดูครับ ท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศอันนี้คือบริเวณทางออกนะครับนี่ครับสำหรับวันนี้ช่วงบ่ายวันนี้ดูดิครับ โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ มาที่สุวรรณภูมิครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศการท่องเที่ยววันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับเราเหลือเวลาอีก 5 วันครับก็จะหมดปีพศ 2568 แล้วครับก็ยังคงคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวยังจะเป็นทางโซนนี้ครับเอเชียครับกรุ๊ปอินเดียเหล่านี้กรุ๊ป ชาวรัสเซียครับกรุ๊ปชาว ทางยุโรปแล้วก็เนี่ยครับทางเวียดนามทางจีนวันนี้มากันตลอดเรื่อยๆจริงๆนะฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับใครที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีแล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ